สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครูบอลออนไลน์คณิตพิชิตได้ครับเอาละครับ ถ้าเราพร้อมแล้วเราก็เรามาดูข้อสุดท้ายกันนะครับ ในข้อที่ แปด เน้นคงอยู่ในเรื่องของการหารเศษส่วนอยู่นะครับ โอ้มีบ้านได้กี่หลังครับสองหลังเลยอย่างแรกก่อนมีหารเพียบเลย คนเก่งครับย้ำย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการทำคณิตศาสตร์ ถ้ามีวงเล็บเราจะต้องทำวงเล็บให้เสร็จก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นครูจะทำสองวงเล็บนี้พร้อมกันโดยทำแต่ละวงเล็บให้ดูนะครับ ทุกคนครับวงกลมเครื่องหมายหารตรงนี้ไว้ และก็วงกลมเครื่องหมายหารด้านหลัง ตรงกลางตรงนี้ยังไม่ต้องไปยุ่งนะครับ เหมือนเดิมครับย้ำกลับหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษกลับเฉพาะตัวหลัง เพราะฉะนั้นครับวงเล็บแรกเราได้อะไรขีดวงเล็บก่อนนะครับ ตัวนี้ได้เป็นเศษเก้าส่วนสอง ข้างหลังครับเครื่องหมายหารกลายเป็นเครื่องหมายคูณครับ และตัวด้านหลังตัวนี้เดิมทีเป็น สิบแปดส่วนยี่สิบสี่ คนเก่งช่วยครูบอลหน่อยครับเซนสิบแปดส่วนยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้กลายเป็นอะไรครับ ได้กลายเป็น ยี่สิบสี่ส่วนสิบแปด ทันทุกคนนะครับ เป็นตัวนี้ก่อน เครื่องหมายตรงกลางยังเขียนเครื่องหมายหารเหมือนเดิมนะครับ มาดูวงเล็บหลังบ้างครับ มาดูวงเล็บหลังบ้าง วงเล็บหลังนะครับ ได้อะไร ตัวหลังครับคือ สิบเจ็ดส่วนสาม เป็นตัวด้านหน้าครับของวงเล็บนี้นะ หรือของบ้านหลังนี้ แต่เครื่องหมายไหนครับที่เราจะมากลับกันแน่นอนครับ นั่นคือเครื่องหมายหารตัวนี้กลับหารเป็นคูณ ด้านหลังสุดครับ เดิมทีเป็น สามสิบสี่ ส่วนด้วย สามสิบเจ็ด เราก็กลับมากลายเป็น สามสิบเจ็ด ส่วนด้วย สามสิบสี่ ตัวนี้ตามทันนะครับ พอได้ตัวนี้มาปุ๊บพวกเราครับ เรามาดูบ้านของเราแต่ละหลังครับ ว่ามันมีอะไรที่สามารถตัดกันได้ไหม ถ้ามีตัดเลยนะครับ พร้อมแล้วลุยก่อนเลยครับ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด ตัวนี้ทุกคนตามทันนะครับ การคูณจำได้ไหม ต่างชั้นการตัดกันได้เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นครับ สอง ตัดอย่าเผลอไปตัดสองตัวนี้นะ พอสองตัวนี้มันอยู่ชั้นเดียวกันมันตัดกันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับตัดเลย สิบสอง อ่ะโทษครับ สอง หนึ่ง สอง เล่นไปหน่อยนะครับ อันนี้เป็น สิบสอง นะครับ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ หรือ สองคูณสิบสองได้ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวต่อไปครับตรงนี้ สอง ตัด สิบสอง ได้ ตรงนี้ตัดกันได้อะไรครับ ตรงนี้ตัดกันได้ หก ครูขออนุญาตเขียนตรงนี้นะครับ หัวใจครูอยู่นี่นะ เพราะฉะนั้นครับ วงเล็บแรกได้อะไร เศษคูณเศษ หนึ่งคูณหก ได้อะไรครับ ได้ หก เขียน หก ไว้ก่อน ข้างล่างครับ ส่วนคูณส่วนได้ หนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวแรกเราได้เศษหกส่วนหนึ่งครับ เครื่องหมายหารยังคงเขียนเหมือนเดิมนะครับ เขียนไว้ก่อน มาดูตัวหลังบ้างครับ ตัวหลังนี้น่าสนใจมากเลย มีใครตัดกันได้ครับ ที่เราเห็นแน่ๆ คือ สิบเจ็ด ตัด สามสี่ ได้ สิบเจ็ด หนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ด สอง สามสี่ คำถามที่คุณถามต่อครับ แล้ว สาม กับ สามสิบเจ็ด ล่ะตัดได้ไหม คำตอบคือตัดไม่ได้ครับ เพราะว่า สาม กับ สามสิบเจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะ จำจำนวนเฉพาะได้ใช่ไหมครับ สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ด สี่เอ็ด สี่ สาม สี่ เจ็ด ห้า สาม ห้า เก้า หก เอ็ด หก เจ็ด เจ็ด เอ็ด เจ็ด สาม เจ็ด เก้า แปด สาม แปด เก้า เก้า เจ็ด ถ้าจำแบบครูไม่ได้ ถ้าจำไม่ได้ไปร้องเพลงจำนวนเฉพาะครับ เพราะตอนนี้ทุกคนจำได้ด้วยเพลงจำนวนเฉพาะที่ครูโพสต์ไว้ในคลิปแล้วนะครับ เอาละครับ พอได้เป็นตัวนี้มาก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนตรงนี้ได้เลยครับ ก็จะกลายเป็น สามสิบเจ็ด ส่วนคูณส่วนคือใครคูณกันครับ สามคูณกับสองได้ หก โอเค พอได้ตัวนี้มาปุ๊บคนเก่งครับ ข้างบนครูขอเหมาลบหมดเลยนะครับ อีกนิดเดียวจะจบแล้วครับ เพราะฉะนั้นครับตรงนี้สิ่งที่เราได้ต่อมาต่อมาตรงนี้คืออะไรครับก็คือเศษหกส่วนหนึ่งหารด้วยอะไรครับเศษสามสิบเจ็ดส่วนหกช่วยกันครับเหมือนเดิมวงกลมเครื่องหมายหารครับเพราะฉะนั้นครับเราก็กลับหารเป็นคูณ ข้างหน้ายุ่งไหมไม่ยุ่งครับเพราะข้างหน้าเราไม่สนใจแล้วก็เขียนเหมือนเดิมครับคือหกส่วนหนึ่งอ่ะเขียนหกส่วนหนึ่งก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นครับตรงนี้ก็กลับหารเป็นเครื่องหมายคูณ กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษกลับเฉพาะตัวหลัง เพราะฉะนั้นครับข้างหลังได้อะไรครับได้เป็น เกือบเขียนผิด หกส่วนด้วยสามสิบเจ็ดเพราะเดิมทีมันเป็นสามสิบเจ็ดส่วนหกถูกต้องไหมครับเราก็กลับขึ้นมาก็กลายเป็นหกส่วนด้วยสามสิบเจ็ดดังนั้นครับหกกับหกตัดกันได้เจ๊งเลยฮะ อย่าเผลอตัดนะครับเพราะการคูณคือต่างชั้นการตัดกันได้ครับหกกับหกมันอยู่ชั้นเดียวกันจริงไหมมันตัดกันไม่ได้ครับ แล้วอย่างนี้ทำไงดีครับเอาหนึ่งตัดมันตลกแล้วฮะหนึ่งไม่ต้องมายุ่งเลยดังนั้นครับเหมือนเดิมถ้าตัดกันไม่ได้จริงก็จบแล้วครับก็คือเศษคูณเศษแล้วก็ส่วนคูณส่วนนะครับเพราะฉะนั้นครับข้อนี้คำตอบก็คือได้เท่ากับสามสิบหกส่วนด้วยสามสิบเจ็ดเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วครับและนี่เป็นคลิปสุดท้ายของการหารเศษส่วนแล้วก่อนที่เราจะจากกันนะครับครูสรุปให้นิดนึงก่อนนะครับในเรื่องของการหารเศษส่วนหลักการคือกลับหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษกลับเฉพาะตัวหลังนะครับ เมื่อเราจำได้แล้วก็อย่าลืมนะครับสองคลิปที่ต้องจำให้แน่นคือเรื่องของการคูณเศษส่วนต่างชั้นการตัดกันได้เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเพราะเมื่อไรก็ตามที่เราเปลี่ยนหารเป็นคูณปุ๊บหนีไม่พ้นครับที่เราจะต้องใช้การคูณเข้ามาช่วยและสุดท้ายครับหลักการที่ต้องแม่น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 คือเรื่องของการ ตัดเศษส่วนเราก็ต้องทำให้ได้ด้วยนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วครูจำเป็นต้องขอลาไปก่อนนะครับ ย้ำติดต่อกันได้สองช่องทางครับหนึ่งติดต่อทางด้าน Facebook ครับคือ Ball tutormath นะครับอันที่สองติดต่อได้ทางไหนครับคือทาง อีเมลครับก็คือติดต่อได้ทาง kruball dot sense at gmail dot com ทุกๆอย่างในคลิปฟรีหมดเลยนะครับติดต่อเพื่ออะไรเพื่อไปขอรับแบบฝึกหัดและก็เฉลยมาลองฝึกทำเล่นๆดูครับว่าเราสามารถเรียนทางออนไลน์แล้วเราเข้าใจได้ไหมย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับผู้ปกครองบางคนที่ชอบถาม ฟรีนะครับทุกอย่างไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยเพราะครูถือหลักการว่าความรู้ยิ่งให้ยิ่งได้ครับแค่นั้นเองนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก่อนที่เราจะลากันอย่าลืมสโลแกนครับพิง คณิตพิชิตได้ครับเอาละครับถ้าเริ่มเวอร์ขึ้นทุกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมนะครับตั้งใจยิ่งผิด ยิ่งเป็นประสบการณ์ครับเราทำได้คณิตไม่ได้ยากเลยครับเราเอาชนะหรือพิชิตมันได้ครับสำหรับวันนี้ลาไปจริงๆแล้วนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันในคลิปหน้าและเรื่องอื่นๆครับ